สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาโปรโมท channel oummie channel นะครับ ก็เป็น channel หนึ่งนะคะที่ก็จะมาโปรโมทให้ครับก็ช่วยกันติดตาม oummie channel ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูยอด subscribe เขามีประมาณ 24 คนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจาก oummie channel นะครับให้กดตรงนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ oummie ทุกครั้งด้วยนะคะก็เขาก็มีกิจกรรมมั้งถ้ามีกิจกรรมหรืออะไรนะคะผีหลังห้องสมุดหนังสือนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เขาอ่านเรื่องไหนนะก็คอมเมนต์ได้เลยนะ เพราะว่ามีแล้วแหละน่าจะสนุกแน่นอน channel นี้นะครับ oummie แจ้งข่าวจ้า oummie ขอบอกนะครับ ก็จะเป็น channel นี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเขาติดตามใครกันบ้างนะครับ นะคะก็ช่วยกันติดตาม oummie channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย